สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปอธิบายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ ที่เราจะเดินทางไปเรือสำราญกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาแบบ Exclusive นะฮะพิเศษสุดสำหรับสายบู๊ชอบกินชอบเที่ยว บอกเลยว่าโดนเต็มๆนะครับอ่ะโอเคครับ มาดูรายละเอียดครับ นะฮะวันที่ ยี่สิบ เต็มแล้วนะครับ ของเราคือ ยี่สิบสาม นะครับ โอเครายละเอียดการเดินทางนะครับ ก็จะมีการบริการนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับกาแฟกาแฟนะฮะนะเครื่องดื่มน้ำอัดลมรถบัสสองชั้นนะครับโอเคนะที่นั่งท่านใดที่ โอนมัดจำแล้วนะครับ ก็เชิญระบุที่นั่งได้เลย เอาที่ตามสบายนะฮะที่นั่งเนี่ยนั่งได้ประมาณ สี่สิบห้า ท่าน แต่ผมจะรับแค่ประมาณไม่เกิน สามสิบห้า ท่านด้วยกัน เพราะต้องการแบบพิเศษเลย หลวมๆสบายๆนะครับนะ โอเคเมื่อรถออกเดินทางแล้วก็จะมีจับแจกรางวัลครับเล่นเกมนะประมาณของประมาณ สิบเอ็ด ชิ้นด้วยกันนะครับอ่าเล่นเกมบนรถบัสนะฮะรถออกเดินทางข้างบนก็ตลาดหุ้นครับว่ากันไปอ่าข้างบนคาราโอเกะครับนะข้างล่างตลาดหุ้นว่ากันไปนะฮะสำคัญครับ เราจะมีน้องนะ คอยดูแล entertain นะใครต้องการกาแฟ ต้องการน้ำขิง ต้องการน้ำอัดลม ต้องการเบียร์ ต้องการสปาย ต้องการโซจู นะฮะต้องการขนมอบกรอบ ขบเคี้ยวบอกน้องนะ entertain ได้เลย เราจะมีบริการให้ทั้งไปและกลับตลอดการเดินทางนะครับ ให้ทั้งไปและกลับตลอดการเดินทางนะครับนะ นี่คือแบบ Exclusive นะใครต้องการกาแฟ โอวัลติน น้ำขิง นะครับ หรือท่านใดต้องการเบียร์นะสปายโซจูนะเดี๋ยวผมจะทำโซจู mix นะอร่อยมากโซจู mix นะ และถ้าใครต้องการขนมอบกรอบขบเคี้ยว เราจะมีบริการตลอดการเดินทางนะ น้องๆคอยๆดูแลลักษณะนี้หน้าตาแบบนี้นะสวยๆน่ารักน่ารักนะ คุยเก่งนะน้องนุ้ยนี่คุยเก่งมากนะ โอเคครับ เราจะให้ท่านไปที่ไอคอนสยามก่อนนะครับ อยู่ที่ไอคอนสยามก่อนนะครับ อยู่ที่ประมาณแถวๆสองชั่วโมง ให้ท่านอิ่มนะเต็มที่กับไอคอนสยาม ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งเราจะนัดหมายกันที่หน้าไอคอนนะครับ ไปชมน้ำพุก่อนชมน้ำพุเสร็จปุ๊บนะเรือก็จะมารับเรือลำนี้นะครับ เราใช้เราใช้ลำนี้ครั้งที่แล้วเรือเนี่ยไม่ประทับใจ นะเพราะว่าเราจองช้ามันเต็มด้วยเรือลำนี้เราจองลำนี้เลยนะครับ อาหารแบบเรียกว่า full service นะอาหารแบบ full service นะโอเค เมื่อเรือลำนี้มารับหน้าไอคอนแล้วนี่นี่นี่คณะของเรานี่นะเดินลงเรือลำนี้เลยเสร็จปุ๊บเรือวิ่งไปสองฝั่งฟากแม่น้ำเจ้าพระยาอ่ะไปสะพานหงส์สะพานแขวน อ่าอ่าชิงช้าไฟฟ้าสวรรค์นะ อ่าพระราชวังนะ อ่านี่อันนี้เป็นคลิป บนเรือนะ อ่าฮะนะครับนะแล้วจุดถ่ายภาพต่างๆ ถ้าไม่ต้องเอากล้องไปเองครับ เดี๋ยวทางท่าทางเจ้าที่จะมีกล้องไปถ่ายรูปให้เสร็จนะท่านเมียที่โพสต์ชอบมุมไหนบอกเจ้าที่เดี๋ยวที่ตามถ่ายภาพให้เห็นไหมฮะถ่ายภาพให้เป็นพันภาพแล้วครับ ถ้าท่านมีจุดถ่ายภาพตรงไหนบอกเลย เจ้าที่คอยตามถ่ายภาพให้นะบรรยากาศในเรืออันนี้ชั้นล่างนะครับ แต่เราเอาชั้นบน เราต้องแบบ exclusive ชั้นบนนะครับนะและลักษณะอาหารเนี่ยรับรองเลยว่าลำนี้นะครับ ทานไม่มีหมดแล้วครับ เยอะมากนะท่านใดสายเนื้อนะครับ เนื้อย่าง ซูชินะครับ อาหารแบบสไตล์เกี่ยวกับเรื่องปิ้งย่างนะนี่แบบนี้เลย อันนี้ถ่ายสดมานะฮะถ่ายสดมาเลย อันนี้ถ่ายสดมานะครับกรุ๊ปที่แล้วนะครับนะ โอเคครับ อันนี้อาหารแบบนี้นะครับปลาดิบก็มีเยอะแยะมากมายกินไม่หมดแล้วฮะถ้าท่านทานหมดผมว่าท้องระเบิด <laughs> นะฮะโอเคครับบนเรือก็จะมีโชว์นะมีจันจินตลีลาท่านใดที่ชอบน้องๆเขาลำก็มีทิปให้กับน้องได้ เสร็จปุ๊บเรามีคาราโอเกะฮะให้ได้ผ่อนคลายสนุกสนานครับนะมีจินตลีลามีลำรามเกียรติ์ต่างๆนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วประมาณสามทุ่มเรือจะมาส่งที่ ICONSIAM เราก็จะกลับมารถคันนี้ทีนี้แหละครับจัดเต็มครับใครตลาดหุ้นใครจะใครจะคาราโอเกะนะเครื่องดื่มจัดเต็มนะเครื่องดื่มอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับนะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะขากลับเนี่ยโซชูมิกครับจัดเต็มนี่คือ exclusive นะ exclusive ดังนั้นท่านใดที่ต้องการจะเดินทางผมรับแค่สามสิบห้าท่านนะครับกรุ๊ปยี่สิบมกราเต็มแล้วท่านใดต้องการเดินทางก็โอนมาได้ที่เบอร์บัญชีนี้นะครับนะเบอร์บัญชีเลยนะครับตามที่ผมได้ส่งไปนะครับหรือท่านใดมีข้อซักถามใดๆก็โทรมาถามผมได้เลยนะครับสวัสดีครับ